สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดด้ามบ้องชุดใหม่นะครับเป็นมาเชเต้นะครับ แล้วก็แรมโบ้ด้ามบ้องเหล็กนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ มาเชเต้ก็เรียกได้หลายชื่อนะครับบางพื้นที่ก็เรียกว่าเป็นสปาร์ต้านะครับ บางที่ก็จะเป็นมีดแคมป์ยาวนะครับ ส่วนตัวผมก็จะเรียกเป็นมาเชเต้นะครับ ราคาเดิมนะครับทั้งมาเชเต้และแรมโบ้นะครับราคาเดิมเล่มละเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผมชุดนี้มีอยู่ แปดเล่มครับเพิ่งทำเสร็จแปดเล่มนะครับ เป็นมาเชเต้ห้าแรมโบ้สามนะครับ ใบยาวโดยเฉลี่ยก็ยังเป็นมีดไซส์เดิมอยู่นะครับ ก็เฉพาะใบนะครับวัดจากโคนตรงนี้มาจนถึงปลายนะครับ โดยประมาณนะครับจะอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับ เนี่ยเล่มนี้อยู่ที่สิบสามนิ้วครึ่งนะครับสิบสามนิ้วครึ่ง ใบกว้าง สองจุดสี่ ครับ สันอยู่ที่หกมิลครับ นี่ ตัวมีดกับตัวด้ามบ้องเนี่ยเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ ไม่ได้เชื่อมนะครับไม่ได้เชื่อมนะครับไม่งั้นมันหักนะครับ เป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ นี่ก็ราคาเจ็ดร้อยนะครับ เปิดคมพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับผม เล่มที่สองใบยาว สิบสามจุดสอง ใบกว้าง สองจุดสาม เล่มที่สามใบยาว สิบสามจุดสอง ใบกว้าง สองจุดสี่ แตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เล่มที่สี่ใบยาว สิบสามนิ้วครึ่งใบกว้าง สองจุดสาม นะครับ สันเท่ากันหมดนะครับหกมิล หกจุดห้า มิลนะครับ เล่มที่ห้าใบยาว สิบสามจุดสอง ใบกว้าง สองจุดสอง ใบนี้จะแคบลงมานิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ แบบนี้ผมก็ชอบดีนะครับบางดีนะครับ ต่อมาแรมโบ้ครับ ใบยาวอยู่ที่สิบสามนิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดสี่ ครับ นี่เหล็กแหนบนะครับเป็นเหล็กแหนบทั้งหมดนะครับลืมบอกนะครับเหล็กแหนบ ชุบคมด้วยน้ำมันนะครับ เล่มที่เจ็ดครับ แรมโบ้ครับใบยาว สิบสามจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดสี่ ครับ เล่มที่แปดสุดท้ายครับ ใบยาว สิบสามจุดหนึ่ง ครับ สิบสามจุดสอง ครับใบยาวนะครับเล่มสุดท้ายใบกว้าง สองจุดห้า ครับตัวนี้กว้างสุดนะครับ ตัวนี้กว้างสุด สองจุดห้า นิ้วนะครับ โอเคครับยังราคาเดิมนะครับเล่มละเจ็ดร้อยบาทเก็บเงินปลายทางครับ ขอจบการรีวิวมีดเป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับ